ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้า จุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ถึง สาม เครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น วี กิฟต์ สะอาดสดชื่น อารมณ์แจ่มใส
ท่านผู้ชมครับวันนี้วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมนะครับต้องเชิญคนนี้มาคุยกับเราหลายเรื่องหลายประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับเต็มอิ่มสองเบรกครับพี่ปุ้มไกรสรแสงอนันต์ครับสวัสดีครับพี่ปุ้มคร
สวัสดีคัรับคุณท็อปครับ
บ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการอีกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องบอกว่าวันนี้ <coughs> ต้องกันพื้นที่ให้กับคุณพ่อคนนี้เลย
ครับ
สุดยอดเป็น
ครับ
super dad
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติแล้วก็คิดว่า มารายการในวันนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
เป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อทั้งหลาย หรือคุณลูกที่ไม่เข้าใจกัน
อืม
ก็น้อมรับที่จะเอาประสบการณ์นี้
อืม
มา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 ครับผม
มาถ่ายทอด นะให้เราได้ทราบกันด้วยนะครับก็เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวนะครับถือได้ว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการได้มาเจอน้องเพชร
ครับ ครับ
นะครับพอได้เจอเสร็จแล้วปั๊บก็ได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงที่ผ่านมาเราได้เสนอข่าวอย่างต่อเนื่องกันไปนะครับ
ครับ ครับครับ
อยากให้พี่ปุ้มได้ย้อนกลับไปในวินาทีแรก ที่ได้มีโอกาสเอาเป็นว่าเป็นการเจอหน้าน้องเพชร
ฮะ
ในรอบไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณเจ็ดปี
เก้าปี
เก้าปีแล้วฮะ
ครับผมครับผม
เก้าปีไม่ได้เจอหน้าลูก
ครับผม
พอวันนั้นที่ได้เจอกันในร้านอาหาร
ครับ
ครั้งแรก
ครับ
ความรู้สึกของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอาตรงตรงนั้นเลยนะ
เอาตรงนั้นนาทีนั้นยังจำความรู้สึกนั้นได้ไหมครับ
<laughs> ได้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  ผมไปนั่งรอลูกอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
อืม
นะนัดกันนะสถานที่นั้นก็เป็นร้านอาหารซึ่งน้องเพชรเป็นคนนัดไปเองเขาเป็นดูแล้วดูใน YouTube แล้วก็ป้าป้าต้องมานั่งร้านนี้เงียบๆ
อืม
ก็จะได้คุยกันสะดวกสะดวกสบายๆนะครับ
ครับ
ก็ต้องนั่งรอก็ใจจดใจจ่อเออลูกถึงไหนแล้วก็โทรเช็คกันตลอดเวลานะลูกกำลังเดินทางมา ก็เจอหน้ากันปั๊บเขาเข้ามาคือไม่ได้เจอหน้ากันมาเก้าปี แปดเก้าปีเจอปั๊บก็รู้ว่าโอ้โหลูกเรานี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
คือทางด้านร่างกาย
อืม
นะ ตัวทั้งสูงทั้งเล่นกล้ามตัวใหญ่เป็นแมนดีขึ้นมาก
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ คิดในใจว่า โอเค สรีระร่างกายเขาแบบนี้จิตใจเขาจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่มโนเอาไว้ก่อน
ถูกต้อง
คือหมายความในช่วงสามสิบนาทีนั้นเนี่ยมันมีความกังวลอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง
ว่าหนึ่งเอ่อเขาจะเอ่อรู้สึกยังไงเขาจะพูดกับเรายังไงบ้าง
เพราะว่าตอนตอนแรกๆเลยยังไม่เชื่อไง
ยังไม่เชื่ออืม
ว่าเขาเนี่ยจะคิดได้จริง
อืม
เพราะว่าข่าวข่าวต่างๆที่ เอ่ออดีตมันทำให้จำเป็นต้องคิด
อ่า อืม
เพราะหลายครั้งหลายคราวเนาะ
อืม
ก็คิดไปต่างๆนานาแต่ก็อย่างน้อยดีใจที่ได้เจอลูก
อืม
เอาละจะเป็นยังไงก็ตามได้เจอลูกแล้ว ก็จะดูดูสักนิดนะว่าว่า ลูกเรานี่จะเปลี่ยนแปลงจริงไหมแต่ก่อนหน้าที่จะเจอนั้นก็ได้คุยโทรศัพท์กันบ้างแล้ว
อืม ครับ
อ่าก็รู้สึกน้ำเสียง ไม่เหมือนเดิมตอนที่
อืม
ที่ฟังใครไม่รู้เรื่องหรือใครสอนไม่จำสมัยก่อนนู้น
อ่า
ได้คุยกันบ้างพอสมควรคิดว่าน้ำเสียงก็เปลี่ยนแปลงขึ้นมาคิดว่าโอเคนะยังไงก็ต้องลองเจอคือดีใจที่ได้เจอหน้าลูกครั้งแรก
อืม
ครับ
นะครับหลังจากนั้นกอดลูก
ครับ ครับกอดลูก
นาทีนั้นเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกทันทีเลยว่าเออ ได้ลูกคืนมาแล้วจริงๆนะแค่กอดนะแค่กอดนะพ่อกับแม่เนี่ยจะรู้สึกทันทีว่าเซนส์มันบอกว่า
แค่กอด อืม
ความรักความอบอุ่นหรือความรู้สึกเนี่ย จากที่ไม่ไม่ดีไม่ดี ที่มีเรื่องมีราวกันพอเจอปั๊บกอดปั๊บรู้สึกว่า ใช่ละใช่ละเพชรกลับมาแล้ว
อืม
นะครับก็หลังจากที่ได้กอดปั๊บวันนั้นเรากอดกันประมาณ สามสี่ ครั้ง
โอ้โห
นะครับได้คุยกันเรื่องราวเก่าๆก็ได้พลั่งพลูออกมา
อืม
แล้วก็ผมก็พยายามสังเกตว่า ลูกเนี่ยกลับใจจริงๆไหมคิดได้เองไหมหรือใครบังคับมาไหม
อืม
จะโปรโมทเทปซิงเกิลเพลงใหม่ไหมคิดไปสารพัด
เออใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอได้พูดได้คุยได้กอดได้สัมผัสก็รู้สึกว่า ใจชื้นขึ้นมานิดนึงค่อยมีกำลังใจนิดนึงเอาละลูกกลับมาละลูกกลับมาละ
อืม
หลังจากวันนั้นก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆประมาณตอนนี้ สี่เดือนเข้าไปแล้ว
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้ว
นะครับสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนในมุมมองในวันนั้นที่ได้ทานข้าวมื้อแรกกันกับลูกชายน้องเพชรเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่แลกเปลี่ยนกันนอกเหนือก็ความเรียกว่าถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เคลือบแคลงใจหรือว่าอาจจะติดใจกันอยู่ได้มีการปรับจูนในความเข้าใจในตรงนั้นเนี่ยเลยหรือเปล่าครับในวันนั้น
จ้ะ ถูกต้องมันความจริงมันก็ไม่หมดทีเดียวมันค่อยๆครับคุณท็อป
อืม
ลูกเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเขาจิตใจเขา คิดในทางบวกกับพ่อแล้วเขาคิดได้แล้ว สิ่งต่างๆที่เขาเข้าใจผิดหรือใครจะสอนเข้ามาใส่ในหัวเขายังไงก็ตามนะ
อืม
มันก็ลบไปโดยอัตโนมัติอ่ะ
อืม
เขาค่อยๆพูดมาเขาเล่าเรื่องของเขามา ที่ ได้ไปผจญชีวิตด้วยตัวคนเดียว
อืม
หรือกับ คนที่ใกล้ชิดเขาตอนนั้นเขาก็เล่าว่าเออมันผิดพลาดไปเขาไม่น่าเลยนะน่าจะเชื่อพ่อน่าจะเชื่อป้าป้ามาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
เขาพูดมาแบบนี้ก็ก็รู้ว่าเขาสำนึกแล้ว แต่ตัวผมเองนะครับ ก็รู้อีกเหมือนกันว่าตอนนั้น ตอนที่ลูกยังอยู่นะครับตั้งแต่ที่อเมริกาก็ตามหรือกลับมาเมืองไทยก็ตาม
ฮะ
ผมก็ผิดพลาดไปเยอะ
อืม
ผิดพลาดไปเยอะทีเดียวเพราะว่าหนึ่ง คิดแทนลูก ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความรักความห่วงใย หวังดีต่อลูกอยู่แล้ว
ครับ
พ่อแม่ทุกคนหวังดีต่อลูกแต่ไม่รู้ว่าลูกคิดแบบเราหรือเปล่า
อืม
ลูกกำลังเป็นวัยรุ่นกำลังโตขึ้นเราไปคิดแทนลูกคิดว่าลูกจะต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ หรือ ยิ่งเป็นน้องเพชรเป็นลูกพุ่มพวงนะครับ
อืมทุกคนก็คาดหวังนะ
ผมเองก็คาดหวังอย่างสูงอย่างมาก
เออ ว่าจะให้เขาแบบอย่างนี้อย่างนั้นเหมือนกับว่าเป็นการตีตารางตีเส้นเอาไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ ครับครับครับแต่ไม่ถามลูกสักคำว่าลูกยอมหรือเออใช่ใช่ใช่
โอเคหรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็ได้คุยกันในวันนั้น
วันหลังครับวันแรกจะฟังเขาก่อนฟังเขาสารภาพว่าเออเขาอย่างง้นอย่างนี้ ผมเองก็บอกกับลูกว่าเนี่ยป้าก็มีส่วนผิดที่ทำให้ลูกต้องจากบ้านไป แล้วก็ความถือทิฐิมานะทั้งป้าเองทั้งลูกเอง
อืม
ต่างคนต่างมีเลือดที่ เชื่อมั่นในตัวเองสูงเพชรนี่เขาเป็นคนที่
อืม
เซนซิทีฟแล้วก็เป็นศิลปิน
อืม
มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ อืม
พอสมควรนะ
ฮะ
ถ้าได้ยิงตอนหลังได้คุยได้คุยรู้ว่าเออลูกเราเป็นยังไงเลย
อืม
ก็คุยกันไปคุยกันมารู้ว่าอ่ะป้าก็ผิดนะลูกนะก็คุยสารภาพไปแต่ว่าคนมันดีกันอ่ะคนมันให้ใจกันแล้วว่า
อืม
ป้าไม่ผิดผมเองผิด <laughs> ผมก็บอกว่าลูกก็ ป้าต้องมีส่วนผิดถ้าอย่างนั้นลูกไม่เป็นอย่างนี้หรอกคือ
อืม
คือถ้าต่างคนต่างมีสิ่งที่คิดบวกใส่กันแล้ว มันง่ายครับคุณท็อปก็เตือนถึงคุณพ่อทั้งหลาย
อืม อืม ครับ
คุณลูกทั้งหลายทั้งบ้านด้วย
อืม
คิดบวกอย่างเดียวแล้วทุกอย่างมันจะ ดีหมด
อืม
สิ่งที่ต่างๆที่เลวร้าย หรือว่าสิ่งสิ่งที่ไม่ดีในในอดีตต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมาก
อ๋อ
เรื่องเล็กเลยเรื่องเล็กเลย
มันอยู่ที่วิธีการคิดถ้าเกิดว่าคิดดีต่อกัน
ครับ
ก็เลยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแบบว่ามันสามารถที่จะลบล้างเรื่องราวเก่าๆได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะมันก็เหมือนกับการเดินไปข้างหน้าพบกับเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เห็นพี่ปุ้มบอกว่าอ่ากอดกันตั้งหลายครั้งในวันแรก
ครับสี่ครั้ง
สี่ครั้งทำไมถึงกอดกันบ่อยขนาดนั้นคือด้วยความคิดถึงหรือไงหรือว่าพอพูดถึงซีนนี้แล้วไปกอดยังไงฮะจังหวะมันเป็นยังไง
<laughs> กอดกันหน้า ครั้งแรกเจอปั๊บกอดกันเลยอ่ากอดกอดแล้วก็เขา
กอดก่อนเลยอ่าหนึ่ง
จุงมานั่งโต๊ะนั่งโต๊ะก็ยืนคุยกันพักหนึ่งจะนั่งโต๊ะกอดกัน
กอดกันอีกแล้วโอ
อ่าสองครั้งพอ้ก็นั่งตรงข้าม คุยเอาไม่ตรงข้ามคุณคุณมีคนทวีชัยคนนะนั่งตรงข้ามเป็นคนถ่ายรูปให้เราสองคนใช่ไหมก็นั่งกันคุยกันนั่นแหละก็พลั่งพลูก็สังเกตว่าตอนที่อยู่กับผมตอนตอนเด็กๆกันนะจนกระทั่งโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นก่อนที่จะ
อ่าครับ ฮะ อืม
จากอกไป เพชรเนี่ยเขาทำอะไรไม่เป็นสั่งอาหารยังยังยังไม่กล้าสั่ง
ฮะ
นะครับ
อืม
พ่อต้องดูแลจัดการให้ทุกอย่าง
ฮะ
แต่วันนั้น อันนี้พูดถึงอดีตแล้วก็แต่พอเปลี่ยนแปลงวันนั้นปั๊บเขาไปเผชิญโลกแล้วกลับมาวันนั้น
ครับ อืม
สังเกตดูลูกลูกเขาก็สั่งเองทานเอง
อืม
อืมภูมิใจว่า ลูกเราโตนะความจริงก็คือโตมานานแล้วล่ะ
อ่า
พ่อเองก็มองลูกว่าเป็นเด็กตลอดเวลาไงว่า ต้องทำให้ลูกต้องทำให้ลูกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือความผิดที่ว่าต้องเตือนคุณพ่อเลยว่าคุณแม่ด้วย
อืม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  ฮะ
จะไปเห็นว่าลูกเนี่ย เราต้องทำให้ตลอดเวลา สั่งเมื่อก่อนน่ะสั่ง ไม่รู้ว่าลูกจะชอบอะไรไม่รู้แต่ว่าจะสั่งมาแบบนี้ให้ลูกต้องทานต้องทาน แต่ว่าสั่งของดีมีประโยชน์ให้ลูกทานนะแต่ไม่คิดว่าลูกชอบหรือเปล่า
อืม ฮะ อ๋ออืม
อ่ามันเป็นอย่างนี้แต่พอหลังจากไปวันนั้นมา ลูกเขาก็สั่งของเขาเองอะไรเองก็สังเกตเออลูกก็ยังไม่ทานผักเหมือนเดิมนะแต่เขาก็มีมีความกล้าที่จะสั่งป้าเอานี่ไหม บอยเป็นนักร้องบอยไม่ดื่มน้ำเย็นนะอ๋ออ๋อดีลูกดีดีดีอะไรเงี้ยแอลกอฮอล์ก็ไม่ดื่มนะบอกโอ้ยิ่งดีลูกอย่างเงี้ย
เออ อืม
ได้รู้ความเห็นของลูกแล้วก็คิดว่าลูกเนี่ย ไม่เสียหลายที่ว่าจากไปแล้ว ยังมีเขาเรียกว่าอะไรสันดานที่ว่าคือคนมันดีอ่ะ
อืมอืม
สันดานข้างในลึกๆอ่ะไม่ไม่ได้คิดสิ่งชั่วร้ายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาหรือมีใครสั่งสอนเนี่ยมันก็จะเร็วนิดนึงอ่าเพราะนั้นหลังจากวันนั้นก็ได้คุยกันไป
ครับ อืม
คุยกันมาก็ทานข้าวเสร็จก็ได้รู้อะไรมากมาย
ฮะ
เริ่มต้นตั้งแต่นี้เนาะ
ครับ
ก็จะเสร็จก็กอดกันอีก
โอ้เป็นกอดที่สี่
ที่สาม
ที่สามโอ
อ่า
้
แล้วก็เดินมาที่รถจะขึ้นรถกอดกันอีก
ก็กอดกันอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะเพราะว่าเขาต้องไปอัดรายการต่อ
ครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานนะฮะน้องเพชรก็ไปจัดรายการวิทยุของเขาต่อไปนะฮะแล้วก็พี่ปุ้มก็กลับมาในนาทีนั้นที่เราขับรถแยกจากลูกนะครับ
อ่า ครับผม ใช่วิทยุต่อไป
พี่ปุ้มคิดอะไรมีความรู้สึกอะไรหรือคิดถึงใครยังไงบ้าง
เออนั่นแหละก็บอกว่าอ่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วลูกกลับมาแล้วคิดถึงพุ่มพวงอ่า
คิดถึงพุ่มพวงก่อน
พวงทันทีเลย คิดก่อนหน้านั้นแล้วว่า ตอนที่ไม่แน่ใจที่ลูกโทรมาครั้งแรกกันนะ
อืม
คุยกับพุ่มพวงผมจะเขียนเรียกว่าอะไรเขียน เฟซบุ๊ก ถึงคนบนฟ้าถึงพุ่มพวงตลอดเวลานะเอลูกจะจริงไหมจริงไหมได้คุยกับลูกนะนะเออลูกไม่เหมือนเดิมนะลูก
ครับ
ได้ได้ยินคำพูดของลูกแล้วมันไม่เหมือนตอนนั้นนะหนูนะอะไรเงี้ยก็มาตลอดแล้วก็หลังจากเมื่อกี้คุณท็อปถามว่าหลังจากวันนั้นกลับไปใช่ไหมกลับรถกลับเชียงใหม่เลยนะผมกลับเชียงใหม่เลย
อืม อืม กลับเชียงใหม่กรุงเทพไปเชียงใหม่เลย
อ่ะฮะ ใช่ใช่ใช่โอ้มีความสุขมากขับรถด้วยความเพลิดเพลินสบายใจเออจริงๆนี่เราฝันไปหรือเปล่าไม่ฝันนะลูกกลับมาแล้วจริงๆ หลังจากนั้นก็ได้พูดคุยกันโทรศัพท์ทั้งไลน์ทั้งอะไรต่ออะไรติดต่อกันตลอดเวลา
อืม นี่สุดยอดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่านี่คือเรื่องราวที่มันผ่านไปพี่ปุ้มคิดว่ามันคือวิบากกรรมมั้ยบางคนบอกว่ามันเป็นเพราะว่ามันคือกรรม
ครับ ถ้าเป็นทางธรรมะทางพุทธศาสนาก็น่าจะเป็น กรรม
อืม
นะครับ ก็ มีผู้รู้บอกว่า มันถึงเวลาแล้วหมดกรรมแล้ว
อืม
ประมาณนี้ ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปใครไปบอกหรอกเขาคิดของเขาได้เองน้องเพชรคิดได้เองพยายามสืบดูเหมือนกันว่าใครไปบังคับเขาหรือเปล่าว่ามา
อืม อืม
มาขอโทษพ่อ ปรากฏว่าเขาคิดออกมาจากใจเขาเองแล้วก็พอเจอกัน
อืม
วันนั้นเราก็ได้คุยกันแล้วก็ได้เจอกันอีกหลายๆครั้ง
ครับ
ก่อนวันนี้นะ
อืม
เขาบอกว่าเขาคิดถึงพ่อตั้งแต่สองปีแรกแล้วที่จากไป
โอ้โห
ผมก็โอ้จริงเหรอแล้วทำไมไม่กลับมาล่ะ ศักดิ์ศรีเขาเหมือนกัน
ศักดิ์ศรี
และเขาก็มีคนข้างเคียงอยู่แต่เขารู้ว่าตอนนั้นเขาอาจจะมาผจญชีวิตผจญโลก
อืม อืม
แล้วก็จะหาประสบการณ์ว่าเป็นยังไง
อืม ครับ
เมื่อได้ประสบการณ์ทั้งดีทั้งเลวทั้งร้าย
อืม
มันก็เขาบอกเขาคิดถึงพ่อมา ตั้งแต่สองปีแรกแล้วคนอื่นมีพ่อกันแต่เขาไม่มีพ่อเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะหลบเวลาออกรายการทีวีมีเพื่อนเพื่อน นักแสดงหรือนักข่าวก็มาบอกว่าเพชรเนี่ยเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวก็นั่งหลบหลบมุมมุมอยู่คนเดียวนั่งคิด
อืม
อะไรอยู่คนเดียวเป็นคนที่เหมือนกับว่าตัวเองไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นหรือว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองตัวเองว่ามีเรื่องมีราวกับพ่อแล้ว
อืม
มองตัวเองไม่ดีไปเขาก็เก็บตัวเงียบๆหน่อยนี่เขาเล่าให้ฟังนะ
อืม อ่า
บอกโอ้แต่ก็ดีใจว่าตั้งแต่ปีสองปีแรกเขาก็คิดถึงแล้วแสดงว่าความคิดเขาว่าเริ่มเห็นไหมคนคนมันคิดดีก็ก็คิดถึงพ่อถึงแม่อะไรเงี้ยคิดถึงแม่เขาแม่ตลอดเวลาคิดถึงพ่อเมื่อสั่งสอนเข้ามาเขาว่าควรจะ
อืม ครับ
เชื่อพ่อซะก็ดีอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละก็บอกเขาไปบอกเขาไปว่าไม่เป็นไรลูกนี่คือประสบการณ์ถ้าบอยอยู่กับป้า
อืม
ป่านนี้บอยก็คงสั่งอาหารไม่เป็นหรือบอยไม่มีประสบการณ์ จะไปไหนคนเดียวก็ไม่เป็นอาบน้ำคนเดียวก็ไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นไปไหนต้องให้พ่อดูแลตลอด
อืม
แต่ว่าวันเวลาผ่านไปทำให้ลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ จะมีประสบการณ์มากกว่าคนที่เด็กคนที่อยู่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่ซะมากเขาออก
อืม
แปดเก้า ปีเนี่ย ถือว่า ไปผจญโลกแล้วก็ได้รับสิ่งที่ ไม่ดีแต่ความไม่ดีนั้นก็คือเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม วันข้างหน้าของครอบครัวครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้มจะกลับมาในการที่จะมาคุยกับเราต่อรวมทั้งวันนี้บทบาทของการเป็นพิธีกรซึ่งเป็นงานใหม่เราบอกว่าหลังจากที่ได้เจอลูกแล้วเรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้น <laughs> ในชีวิตของไกรสรแสงอนันต์มากมายเหลือเกินสักครู่หนึ่งกลับมาในข่าวลูกทุ่งครับ